สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ผมจะมา บอกวิธีการซีลผิวพระนะครับผมหรือว่าการเก็บผิวพระนะฮะ โดยการซีลใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับมี1เหรียญพระนะครับผมแล้วก็ถุงซีลนะครับเห็นไหมฮะถุงใสๆแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆถุงแก้วนะฮะแบบนี้นะครับแล้วก็กล่องนะครับนี่ครับผมขอเรียกเป็นกล่องเหล็กแล้วกันนะฮะเป็นกล่องเหล็กนะครับแบบนี้นะฮะ ใส่อะไรก็ได้นะครับใส่พระก็ได้นะครับแต่สมัยก่อนผมจะใส่ตลับเกมนะฮะเซฟเกมนะครับโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ นี่นะครับผมจะซีลผิวให้ดูนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมจะมาซีลให้ดูวันนี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพารุ่น2นะครับเห็นไหมครับนี่ราคาเล่นหากันแพงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับโอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเป็นคลิปสั้นๆนะพยายามจะ อัดคลิปให้สั้นที่สุดนะครับนี่นะฮะเราก็เอาทางหัวเข้าไปก่อนนะฮะ นี่แบบนี้นะถ้าเหรียญพอดีถุงเราก็ดันดันดัน เข้าไปสุดๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ง่ายๆเลยครับพับแบบนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะทางนี้ก็จะเหลือช่องว่างอยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะถ้าใครมีแบบผมก็ทำตามผมได้เลยนะครับนะหยิบอุปกรณ์มาได้เลยนะครับแบบอุปกรณ์แบบบ้านๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ นี่นะครับแล้วก็หนีบไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ อีกหนึ่งอุปกรณ์เลยสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับ ไฟแช็กนะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอให้เป็นไฟแช็กนะครับ นี่นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมใช้เป็น ไทโยนะครับโอเคครับนี่ฮะเราก็หนีบไว้นะครับหนีบไว้แบบนี้ นี่นะฮะหนีบไว้เลยนะครับมีมือนึงหนีบไว้ มือนึงก็จะจุดไฟแช็กนะครับ นี่นะฮะเราก็ลนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะแบบนี้เลย โอเคนะครับแค่นี้ครับ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป่าลมหน่อยก็ดีนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเราเปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆก็แบบนี้เลยก็ได้นะถ้าใครรำคาญอันนี้ก็สามารถฉีกแบบนี้เลยเห็นไหมฮะก็จะหลุดออกมานะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็ทิ้งไปก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็ยังซีลอยู่เหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับโอเคครับง่ายๆสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ